สวัสดีครับอยู่กับ Gmcgamer ตอนนี้เราอยู่กับ Rust STEAM Joker วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟเขานะ ไม่โปรโมทดีกว่า cast ดีกว่า เอาไปเอาก่อนหมดแล้ววะ เซิร์ฟนี้แอดมินใจดีมากจัดกิจกรรมทุกๆหกโมงถ้าจะไม่ผิด มันไม่ปกตินะ แต่ แต่ว่ามันไม่กันโปรแอดกำลังทำ แอดกำลังหาตัวกันโปรอยู่ ส่วนโปรทะลุก็กำลังทำ ผมผมเล่นมาประมาณ แปดวัน เอ้ย ประมาณห้าถึงแปดวันเนี่ย โดนปล้นโดนโปรปล้นถึงสิบครั้งเลยนะ เป็น VIP นะส่วนนี้ส่วนนี้ทำแป๊บนึง เออส่วนนี้ทำ จะไม่ผิด คนปกติก็ทำได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ที่รู้ พี เออ VIP ทำได้ VIP สามร้อยหรือห้าร้อยเนี่ย อืมทับคอลอยตอนแรกผมของผมที่ผมพิมพ์ไปเมื่อกี้เป็นสีแดงนะ เช่นผมใส่สีที่ผมชอบผมชอบไป อืม โอเค อ่า แล้วเราพิมพ์ อ่า เปลี่ยนสีได้นะ เออ แล้ว VIP เสกของได้ด้วยนะ ของที่ VIP เสกได้นั่นก็มี เอา เออ ลืมไปเพิ่งเสกไป <coughs> VIP จะเสกกระสุนเก้ามมได้หนึ่งร้อยสิบนัด เอ็ม พี ห้า หนึ่งกระบอก แล้วก็ เออ ที่เก็บเสียง แล้วก็ที่เล็ง แล้วก็ไฟฉายนะ แล้วก็ของยาห้ากล่อง ลืมใส่ไป starter ก็ได้อาหารนะห้าชิ้นนะ กับขวาน สามสองแล้ว ได้ที่นอนหนึ่งอันด้วย โอ้ย ล็อก ตรงนี้ยังทับได้ไม่ได้นะ โอ้ย กด respawn รัวแล้วนะ อ่า ถึงสมอแล้ว เธอนี้ก็ฟาร์มได้นะ ผมขี้เกียจฟาร์มแล้ว ฟาร์มแบบไม้ โดนโปรปล้นจนท้อแล้วไม่กล้าฟาร์มแล้ว เล่ร่อน เอาติด เฮ้ย กล่องฟ้าดรอป เอ้ย งง เอ้ย แบบนะ แป๊บนึงฟาร์มหมี เอ้ย ไม่ฟาร์มดีกว่า ทำตามกฎของเซิร์ฟ เจอกล่องฟ้า ก็ต้อง วางทำไม แล้วก็ไปต่อ ฟาร์มหมีมานี่ คือการดีที่สุดเลย เซิร์ฟนี้ของไม่รกนะ ดีกว่าเซิร์ฟหนึ่งนาที โอ้ ของรกโคตร เกิดมานี่โดนหนามนี่เป็นอันตายนะ มีต้องสองนัด ถ้าเป็นหมา เอาหมาหมดแล้ววะ โอ๊ยไม่ถึง ถ้าเสียงไม่เบา ถ้าเสียงไม่เบาไปก็ ขอไปนะ เป็นหวัด ไปจากไม้เนี่ย กันพาวเดอร์เราไม่เอา เฮ้ย บ้านใครหลังสมอ โอ้ย หลังใหญ่ด้วย โอ้โห ตรงนู้นไม่รก แต่ตรงนี้มันต้องทุบแล้ว ไม่มีใครมาฟาร์มของสมอเลยวะ ไม่มีแน่นะ หัวมัน โอ้ยไม่ใช่ ปิดรูปไปก่อน มีประตูไหมวะ นั่นไง ของลกที่อีกแล้ว เอาช่างละ ไปก่อน อุ้ยกล่องเหล็ก อืม ดีมาก ตาไวต่อกล่องเหล็กโคตร เดี๋ยวเราก็ค่อยแวะไปดูทางนู้น แต่ผมก็ต้องเลิกใช้ละ ไม่มา เดี๋ยวต้องออกไปหาจอ งั้นจบคลิปไว้แค่นี้